สามพฤศจิกาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยเนาะเข้าสู่ช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยใน อี พี ปอปามาขายเหรียญตรงกับวันที่สามเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ปอปามาขายเหรียญแล้วเนาะอ่ะใครอยากได้เหรียญอะไรดีเอ่ยฮะก็มีกันประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญอ่าสภาพสวยดีไม่ผ่านใช้แล้วก็เหรียญผ่านใช้วันนี้ก็ไม่มีหลายรายการท่านผู้ชมก็มีประมาณเนี้ย เอามาฝาก เอฟ ซี กันเอามาฝากท่านผู้ชมกันช่วงจังหวะของเข้าน้อยอ่าของเด็ดๆก็ แบ่งปันกันออกไปละมีบ้างสำหรับเหรียญเด็ด บาง อี พี ก็ <laughs> มีแต่เหรียญย่อยๆอ่ะเผื่อใครหลายๆคนที่ยังไม่มีเผื่อใครบางคนที่ยังไม่ได้ไปก็ลองลองดูนะฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมฮะข้างบนสุดก็ เหลืออยู่ไม่กี่เหรียญฮะสำหรับเหรียญ เหรียญสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเนาะ เหรียญสองบาทที่ระลึกแบบนี้ใครอยากได้ฮะอ่ะก็เอาดูเอาเดี๋ยวดูด้านหลังเนาะเนี่ยเป็นแบบเนี้ย มีไหมใครอยากได้อ่ะ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทรงสำเร็จการศึกษาฮะเหรียญนี้เนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชมไม่ผ่านการใช้งานฮะ อ่ะ อี พี ที่แล้วยี่สิบห้าวันนี้ ลดให้ฮะท่านผู้ชมลดให้เหลือยี่สิบบาทใครอยากได้เอาไปเลยเนาะเพราะปอป่าก็ไม่ค่อยชินชากับการขายอ่าวาระเดียวๆสักเท่าไหร่หรอกท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมาเริ่มยี่สิบกว่าบาทกันใหม่ก็แบ่งปันกันอย่างนี้ท่านผู้ชมนะเนาะจังหวะของอ่าเข้ามาเยอะๆก็ต้องอืมต้องแบ่งปันตัวนี้ออกไปก่อนอะไรประมาณนั้นอ่ะวันนี้เหลือยี่สิบบาทเนาะ มาชดเชยกันปอปาไม่มีเหรียญเด็ดมาฝากไงนะก็ประมาณนั้นอ่ะแล้วใครอยากได้มีอยู่ประมาณสักสี่ห้าเหรียญเหมาะสำหรับใครที่เอาไปจำหน่ายขายต่อถ้ามีอะไรอ่าเอาไปขายได้ราคาสูงกว่ายี่สิบบาทก็มารับไปนะก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกอ่ะ สภาพผ่านการใช้งานแล้วแหละ นะสภาพผ่านการใช้งาน ก็ต้องปล่อยออกท่านผู้ชมนะเอาใครอยากได้เหรียญละหกบาทอ่ะหกบาทฮะแถวบนอ่ะเหรียญละหกบาท ปอปาก็นำติดมาไปเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะเมื่อเรารับเข้ามาแล้วนะเนาะก็ต้องยอมรับความจริงฮะ รับมาก็ราคาเท่ากับเหรียญปกติธรรมดาแหละแต่ว่าก็มีติดมาบ้างไงท่านผู้ชมนะก็ก็จะส่งคืนยังไงล่ะเหรียญเดียวสองเหรียญหลายครั้งก็เป็นหลายเหรียญมาปอปาก็มาเอาทุนคืนเท่านั้นเองนะ โอเคเนาะเหรียญละหกบาทฮะอ่ะตรงนี้ก็เหรียญสองบาทถ้าสภาพผ่านใช้เช่นเดียวกันเนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยแถวเนี้ยนะอันนี้เป็นเหรียญสองบาทที่ลึกที่ผ่านใช้เหมือนอ่าหนึ่งบาทที่ลึกเช่นเดียวกันนั่นแหละ สภาพสีผิวเท่าเทียมกันอ่ะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญละหกบาทเท่ากันนั่นแหละนะ เหรียญละหกบาทเท่ากันใครอยากได้ฮะถ้าสภาพของใหม่ไม่ผ่านการใช้งานแบบแถวบนเนี่ยราคาเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วท่านผู้ชมเนาะก็ดูคิดว่า เอฟ ซี ก็รู้อยู่แล้วแหละเนาะนักสะสมเนาะเผื่อใครบางคนอยากได้ไปจำหน่ายขายต่อเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองพั ห้าร้อยสามสิบ อ่ะสภาพไม่ได้ผ่านการล้างมาฮะไม่ได้ล้างจริงๆเนาะดูออกเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่ะ ใครอยากได้ฮะ รู้สึกจะเป็นเหรียญละสิบสามบาทนะ เป็นช่วงขาลงอย่างชัดเจนเลยฮะเอาใครอยากได้มาเอาไปนะฮะถ้าใครเอาไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อได้เกินสิบสามบาทก็ลองมาเอาดูเนาะแบบโน้นบ้างแบบนี้บ้างอย่างละเล็กละน้อยหรือว่าจะเอาไปทั้งหมดปอปาก็ยินดีโอเคนะฮะ จบแล้วนะสำหรับเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบราคาสิบสามบาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้ฮะท่านผู้ชม หนึ่งแถวสองแถวแถวละสิบห้าวาระ สิบห้าวาระแถวหนึ่งถ้ามีสองแถวก็สามสิบวาระ ปกตินะท่านผู้ชมฮะขายวันละร่วมๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ตกเหรียญละสิบแปดบาทแล้วสำหรับช่องปอปาเนาะเหรียญละสิบแปดบาทวันนี้ปอปาพามาเดินทางถึงครึ่งนี่คือ วิธีการนำเหรียญให้ท่านไปสะสมใหม่ นะท่านผู้ชมฮะ ปอปามีอ่าอะไรเด็ดๆมาฝากก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นวาระเดียวแต่วันนี้ไม่มีนะฮะปอปาจัดมาให้เป็นชุดเลย สามสิบวาระเดินมาถึงครึ่งทางฮะปกติหกสิบเอ็ดวาระก็จบใช่ไหมฮะวันนี้สามสิบวาระเดินกันมาถึงครึ่งทางแล้วแหละเนาะ คือปอปาไม่สามารถจะจับจัดมันทั้งหมดเลยหกสิบเอ็ดวาระฮะเนาะจะทำสามสิบวาระครึ่งก็เป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเอาสามสิบเลยเดินทางมาถึงครึ่งทางสำหรับหนึ่งชุดหกสิบเอ็ดวาระ ปกติบางวาระท่านผู้ชมฮะบางวาระเนี่ยนะราคาขายออกเนี่ยนะบางวาระนะมียี่สิบ สามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าไปเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าปอปานั้นขายเมื่อก่อนสิบแปดบาทตลอดที่จัดวาระไว้เจ็ดวาระแปดวาระแต่มาวันนี้เดินทางถึงครึ่งฮะสภาพผิวก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะเหมาะสำหรับใครที่ชอบสะสมเป็นชุดแล้วยังหาแบบจะเป็นเดินมาถึงสามสิบ สี่สิบวาระไม่ได้วันนี้ปอปามีให้ฮะ สามสิบวาระเดินทางมาถึงครึ่งชุดใครอยากได้ฮะ ชาติค่าเฉลี่ยก็คือเหรียญละยี่สิบบาทท่านผู้ชมนะ เหรียญละยี่สิบบาท ถ้าเป็นเหรียญเดี่ยวๆ อี พี ไหนถ้าปอปามาขายปอปาก็จะคิดสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทเอาสิบแปดบาทถ้าเหรียญสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมฮะแต่วันนี้เดินทางมาถึงครึ่ง ก็ลองไปบวกลบคูณหารดูสำหรับใครที่อยากได้ไปเก็บสะสมเป็นชุดถือว่าวันนี้เอาไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ยังมีโอกาสเหลือน้อยที่ท่านจะจะหาเหรียญต่อไปโอเคเนาะวาระต่อไปก็ลองดูนะเนาะเพราะปกติธรรมดาเนี่ยเหรียญเนี่ยยี่ก็เหรียญหนึ่งก็ยี่สิบบาทอยู่แล้วนะแต่วันนี้ปอปาเดินทางมาถึงครึ่งเลยนะฮะ ดึงครึ่งและปอปาขอยี่สิบบาททุกเหรียญก็คือสามสิบวาระไม่ซ้ำก็คือสามสิบเหรียญท่านผู้ชมนะโอเคเนาะก็ลองดูนะฮะ นะอ่าจบแล้วนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกสามสิบวาระไม่ซ้ำเท่ากับครึ่งชุด โอเคนะฮะ ปอปานำมาแบ่งปันลองดูนะฮะเนาะลองดูกันก่อนนะ อืมหลายคนอาจจะมองว่าปอปาเพิ่มราคาอ่ะเพิ่มใช่ท่านผู้ชมนะเพราะปกติเนี่ย ปอปาเนี่ยถ้าทั่วไปก็จะขาย ยี่สิบสามสิบ บาทอยู่แล้วเหรียญหนึ่งวาระหนึ่งแต่ปอปาขายไปเพียงวาระละสิบแปดบาทที่ปอปาจำความได้นะฮะจำได้แต่วันนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งปอปาขอยี่สิบบาทเหมือนทั่วไปโอเคไหมฮะสามสิบวาระไม่ซ้ำเนาะอ่ะอาจจะใช้เวลาพูดกันนานนิดนึงทำความเข้าใจนานนิดนึงลองลงมาท่านผู้ชมฮะลองลงมานี่ก็เป็นเหรียญสิบบาทหมุนเวียนสองสีนะฮะสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เนาะอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละยี่สิบบาทแถวล่างนี่นะฮะโอเคเนาะเหรียญละยี่สิบบาทเรามีกันไม่เยอะนะฮะ ลองดูท่านผู้ชมฮะ มาถึงตรงนี้ฮะ นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งใน สิบหกวาระฮะนี่คือเหรียญที่ได้รับความนิยมถ้าปะปาบอกก็บอกเป็นเหรียญเด็ดท่านผู้ชมฮะเพราะมีราคามีราคาเกินกว่าวาระย่อยๆด้านบน โอเคไหมนี่คือด้านด้านบนนี่เป็นวาระย่อยๆนะสำหรับหนึ่งในสิบหกวาระแต่แถวนี้ปะปาจัดมาเป็นเหรียญตัวท็อปของหนึ่งบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะอันนี้ผลิตออกมาหนึ่งล้านเหรียญสี่ล้านกว่าเหรียญ สามล้านเหรียญ สองล้านเหรียญอะไรประมาณนั้นโอเคนะฮะ หนึ่งบาทโปรยข้าว หนึ่งบาทสามรอบหนึ่งบาทเสด็จวัดพระนคร แล้วก็ยี่สิบ อาร์ ดับเบิลยู เอช โอ ท่านผู้ชมนะปอปาจะเรียกผิดอยู่เรื่อยเลยเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานน้อยมากๆทุกเหรียญเลยฮะท่านผู้ชมแต่ปอปาบอกไว้ก่อนนะว่าผ่านการใช้งานแต่ผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะมีกันอยู่หนึ่งวาระสองวาระสามวาระ มีอยู่สี่วาระภาพรวมก็คือมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีกันอยู่เจ็ดเหรียญท่านผู้ชมฮะใครอยากได้อ่ะปอปาขายให้เหรียญละแปดสิบบาทฮะ สภาพผ่านการใช้งานน้อยประมาณนี้แสงไฟอาจจะไม่สว่างเท่าที่ควรเนาะแต่คิดว่า ท่านผู้ชมเนี่ยพอจะสังเกตออกอยู่แล้วแหละนะรู้สึก แสงไฟจะไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรอ่ะดูไกลๆนิดนึงเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละแปดสิบบาทมาสิ้นสุดตรงนี้ แล้วก็มาเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สภาพผ่านการใช้งานปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้ก็น่าจะเหรียญละแปดสิบบาทเช่นเดียวกันแต่อันนี้เขาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะท่านผู้ชมเนาะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดตรงนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกอ่ะโอเคฮะแต่ราคานั้นใช้ราคาเดียวกันไปก่อนถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะก็หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยก็ว่ากันไปนะแต่อันนี้เป็นสภาพผ่านการใช้งานโอเคเนาะสำหรับเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โอเคนะฮะลองลงมาท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญอ่าสิบบาทที่ลึกเช่นเดียวกันฮะสิบบาทสองสี่ที่ลึกเป็นวาระที่ผลิตออกมาหนึ่งล้านสองล้านที่ปะปาเคยจับเป็นเหรียญมาสร้างตัวท็อปเพื่อให้ใครหลายๆคนที่ถือเหรียญอยู่นั้นได้ขายกันที่ผ่านมาก็หลายเดือนพอสมควรแต่ความนิยมก็แพ้เหรียญเอเปกกับ อ่าสิบบาทครุฑอ่าแน่นอนอยู่ท่านผู้ชมนะฮะนะแต่ตรงนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เนาะใครอยากได้ฮะนะเหรียญละ ห้าสิบบาท มองออกไหมฮะ ห้าสิบบาท โอเคนะฮะไล่มาตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญละร้อยท่านผู้ชมครับเพราะสภาพเขาใหม่แล้วก็สวยอยู่นะฮะเนาะตรงเนี้ยนะ เนาะมีร้อยอยู่เหรียญหนึ่งอ่าตรงสามเหรียญนี้ก็เหรียญละห้าสิบบาทปกติปอปาก็เคยขายถึงหกสิบบาทแปดสิบบาทนะฮะวันนี้เป็นขาลงกันชัดเจนลองดูนะใครอยากได้นะสิบบาทสองสี่ที่เรียกวาระอาวาระเด็ดๆนิดนึงนะรองจากเอเปกกับสิบบาทธนาคารคุดอ่ะใครอยากได้ฮะสภาพผิวก็ยังสวยอยู่ท่านผู้ชมเนี่ยอ่ะดูอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะโอเคฮะ คือเปรียบเทียบแล้วเหรียญเนี้ยหายากกว่าท่านผู้ชมนะตอนที่ปะปาสังเกตดูก็ราคาก็อาจจะอยู่ที่สภาพเดิมก่อนหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาทจากหกสิบเหลืออยู่ห้าสิบบาทฮะโอเคเนาะจบตรงนี้เรามาดูฮะมีอยู่กันชุดเดียวสำหรับตระกูลครุฑของปอปานะฮะอ่ะสี่เหรียญเท่ากับหนึ่งชุดครุฑขนาดใหญ่รัชกาลที่เก้า โอเคนะฮะใครอยากได้ฮะ ชุดนี้สองร้อยบาท สองร้อยบาทรอล็อตใหม่เข้ามาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะก็ต้องพึ่งพาเจ้าของเหรียญนักสะสมที่อยู่ทางด้านต่างจังหวัดนั่นแหละนะอ่าถ้าส่งมาก็ปะปาก็มีมาจัดถ้าไม่ส่งก็ชุดนี้คือชุดสุดท้าย ที่ปะปามีอยู่นะเพราะปะปาไม่ค่อยได้เก็บเหรียญท่านผู้ชมมีเท่าไหร่ก็ปล่อยให้ไปหมดไม่ไม่ได้ไม่ได้เก็บเหรียญไว้เก็งราคานะปล่อยก็ปล่อยไปเลยประมาณนั้นอ่าถ้ารับเข้ามานะฮะโอเคเนาะชุดละสองร้อยบาทมีอยู่ชุดเดียวชุดเดียวฮะตระกูลคุดโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะ อ่ะตรงเนี้ย นี่คือเหรียญ บาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรสฮะ สภาพผิวผ่านการใช้งานโอเคเนาะ อ่ะเหรียญนี้อุ้ยท่านผู้ชมล่วงหลุดมือฮะเนี่ยเป็นสภาพเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะแผ่นมากลับหัวกลับหางครับปาเนี่ยเหรียญเนี้ยอ่ะผ่านการใช้งานแต่สภาพผิวยังดูยังดูดีอยู่ฮะดูอ่า เม็ดเม็ดเม็ดรอบรอบขอบเหรียญเนี่ยก็ยังโอเคยังเห็นอยู่ฮะขอบก็ยังสวยอยู่ยังดูได้อยู่ แล้วก็ด้านหน้าท่านผู้ชมฮะอ่ะดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าเนี่ยอ่ะทางด้านศีรษะเนี่ยท่านผู้ชมฮะจะมีรอยเหมือนรอยกระทบเป็นแผลค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะฮะ เหรียญอย่างเงี้ยปกติถ้าไม่มีแผลเลยเนี่ยเหรียญนึงก็ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อยนะถ้าสวยกว่านี้ก็เก้าร้อยเป็นพันอะไรประมาณนั้นตามความสวยงามฮะเพราะปัจจุบันวันนี้ปะปารับซื้อสภาพเนี่ยสูงแล้วท่านผู้ชมฮะแรกๆเลยเนี่ยกล้าแค่สี่ร้อยนะกล้าที่สี่ร้อยย้อนหลังไปหลายเดือนเนี่ยซื้อให้นักสะสมหลังจากนั้นก็มีคนส่งมาเรื่อยแล้วก็มีคนมาถามอ่าขอแบ่งปันด้วยเพิ่มราคาแล้วปะปาก็รับซื้อราคาสูงขึ้นทุกวันเนี่ยไม่มีรสอเนี่ยโอ้โหเหรียญนึงแทบจะโดนเจ็ดแปดร้อยท่านผู้ชมนะถ้าสภาพผิวสวยนี่คือการรับซื้อจากช่องของปอปานะฮะปอปาก็เสี่ยงขาดทุนบ้างอะไรบ้างฮะเก็บเหรียญโน้นมาเป็นเหรียญนี้กำไรนะโอเคนะเหรียญนี้อ่ะ ถ้าสภาพไม่มีแผลเป็นทางด้านศีรษะเนี่ย ปอปาก็น่าจะขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย อ่ะวันนี้ปอปาขอห้าร้อยเหรียญนี้ดูให้ชัดเจนนะมีจุดเดียวนะฮะที่ที่ที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยเห็นไหมฮะอยู่ด้านบนสุดเห็นไหมเนี่ยตรงปลายนิ้วปอปาเนี่ย ตัวหนังสือทางด้านศีรษะของรัชกาลที่เก้าอ้ารัชกาลที่ห้าของเราเห็นเนาะชัดเจนเนาะอ่ะดูสภาพผิวก่อนอ่ะ จากเจ็ดแปดร้อยแปดร้อยท่านผู้ชมฮะขอแค่ห้าร้อยเท่านั้นเองเหรียญนี้อ่ะวางกันให้ดูตรงนี้เนาะอ่ามีอยู่เหรียญเดียวนะฮะ โอเคนะสำหรับใครต้องการตั้งแต่โน่นเลยฮะรอสอหนึ่งรอสอสองรอสามขอให้ปะปาจัดเป็นชุดนั้นนะฮะเดี๋ยวคงต้องรอแป๊บหนึ่งฮะนะแต่ชุดหนึ่งหลายตังค์แน่นอนตามสภาพผิวเนี่ยไม่มีรอสอรอสอหนึ่งรอสออ่าสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกเนี่ยท่านผู้ชมฮะแต่ปะปาตัดสองศูนย์ออกไปก่อนนะเดี๋ยวปะปาพยายามจะเก็บไว้ให้นะแต่ท่านผู้ชมฮะก็ดูฮะเหรียญหนึ่งสภาพสวยๆนี่ก็ประมาณหลักพันพันกว่าแล้วเนี่ยถ้าระดับหกเจ็ด หกเจ็ดเหรียญ รวมทั้งแบบมีรอสอด้วยเนี่ยก็หลายตังค์ท่านผู้ชมเนาะอันนี้ปะปาบอกบอกคร่าวๆไว้โอเคนะเหรียญนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองเนาะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญ พบเจอกันได้มากท่านผู้ชมเหรียญนี้พบเจอได้มากแล้วแหละนะสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยคือชุดของอ่าชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยสภาพอ่าเป็นเหรียญแปลกหรือว่าเหรียญปั๊มผิดพลาดเนี่ยพบเจอกันได้บ่อยฮะเนี่ยตรงนี้อ้าวใครอยากได้ฮะ ในรูปแบบพระเศียรขวางฮะ พระเศียรขวาง ดูนะฮะปื๊ดเนี่ย ทั้งสองเหรียญเลยท่านผู้ชมนะอ่าพระเศียรขวางช่องประปาได้มาบ่อยมากท่านผู้ชมฮะนะอ่ะใครอยากได้ฮะชุดนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย อ่าพระเศียรขวางยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เนี่ย อะไรนะเหรียญละสามห้าหรออ่ะท่านผู้ชมฮะถ้าเอาเหรียญเดียววันนี้นะฮะถ้าเหรียญเดียวนี่สี่ร้อยนะ ถ้าเอาสองเหรียญก็ขอเจ็ดร้อย โอเคนะฮะขอสองเหรียญเจ็ดร้อยแต่ถ้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งปปาขอเหรียญละ สี่ร้อยบาทนะ เพราะว่าต้นทุนก็มาแพงนะท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้รู้สึกว่าเขาจะขาดความตรงฉินสำหรับขวางเล็กน้อยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวคือเหรียญเนี้ยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะปปาตั้งให้ดูนะเอาลองลองหมุนแต่ว่าถ้ารับสภาพได้นะฮะอ่ะเนี่ยขาดนิดนึงสองเหรียญเจ็ดร้อยถ้าเหรียญเดียวขอสี่ร้อยอ่ะก็ไปบวกลบคูณหารแล้วกันสำหรับพระเศียรขวางนะท่านผู้ชมนะสำหรับพระเศียรขวางยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ถ้าซื้อคู่จะได้ดีท่านผู้ชมฮะก็ได้ราคาลดไปต้องโอ้ย ลดไปต้องหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม สองเหรียญเนี้ยก็ก็ต้องไปถ้าบวกลบคูณหารเอานะท่านผู้ชมฮะนะเป็นจะมีเฉพาะวันนี้นะ อี พี หน้าปอปาก็ขายราคาเต็มหรืออาจจะปาจะลงราคาก็ต่อเมื่อปอปานั้น ได้ผลคืนมาแล้วจากเหรียญอื่นๆมาบวกลบคูณหารปอปาบอกตรงๆอย่างนี้เลยดีกว่านะก็ประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชมฮะมาดูตรงนี้ฮะนี่คือเหรียญ สิบบาทเนื้อเงิน ของรัชกาลที่เก้าฮะ ของราชยี่สิบห้าปีเป็นวาระที่หนึ่งของเหรียญสิบบาทที่ระลึกแต่มีขนาดเล็กฮะผลิตออกมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่หลังจากนั้นก็เว้นวรรคยาวนานพอสมควรฮะหลายปีกว่าจะมาเป็นเหรียญที่ระลึกกันอีกนะฮะ ที่เราเห็นเป็นขนาดใหญ่ท่านท่านผู้ชมแต่อันนี้เป็นขนาดเล็กสุดผลิตรุ่นนี้แล้วก็วาระแรกแล้วก็หยุดเว้นวรรคไปนานพอสมควรนะถ้าปะปาจำจำไม่ผิดนะฮะอ่ะเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานแต่อาจจะเป็นเก่าเก็บแน่นอนฮะมีร่องรอยกันบ้างนะเนี่ยก็สภาพผิวแบบเนี้ยนะอันนี้ปะปาตั้งให้ดูแล้วเขายังยังมีความสวยงามเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมนะก็ประมาณเนี้ยนะ ถ้าเหรียญหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะ ปอปาเข้าใจว่า ราคาสูงอยู่นะฮะเพราะว่าเดิมๆเขามีราคาที่สูงอยู่แล้วท่านผู้ชมฮะถ้ายกตัวอย่างสมัยก่อนๆเลยแรกๆเนี่ยเหรียญหนึ่งห้าร้อยเจ็ดร้อยนะฮะ ประมาณนั้นวันนี้ฮะ ใครอยากได้ฮะเหรียญละสี่ร้อยแต่ถ้าเอาเป็นคู่หรือเอาทั้งหมดนี้เอาสองเหรียญขึ้นไปปอปาคิดเจ็ดร้อย นะปอปาขอก่อนแล้วกันขอเจ็ดร้อยยังยังไม่มีใครสะสมก็ยังไม่เป็นไรเพราะปอปาทำใจไม่ได้กับว่าเหรียญเคยมีราคาระดับสูงสุดนะแล้วปอปาก็รับมาสูงแรกๆเนี่ยปอปารับมาค่อนข้างสูงนะท่านผู้ชมนะ รอดูวันข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่โอเคนะฮะ คือเหรียญเดิมๆเนี่ยเขามีราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะปอปาก็เลยอยากจะขอทำให้เหรียญรุ่นนี้นั้นยังมียังมีความได้รับความนิยมกันอยู่แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนักสะสมที่เคยมีข้อมูลเหรียญรุ่นนี้ว่าราคาอย่างน้อยก็โดนห้าร้อยขึ้นนะฮะห้าหกร้อย ประมาณนั้นวันนี้ปอปาขอเหรียญละสี่ร้อย ถ้าเอาคู่หนึ่งโอเคฮะ ปอปาให้เจ็ดร้อย เนาะก็ประมาณนั้น จบแล้วนะปอปามาขายเหรียญวันนี้ก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ฝากขอบคุณสำหรับนักสะสมทุกคนทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเหรียญหรือว่าผู้มาแบ่งปันเหรียญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อปอปาก็ยิ่งนานวันก็ยิ่งใช้เวลาหลายวันกว่าจะเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยด้วยก็ฝากสวัสดีกันตรงนี้แล้วกัน อ่าแล้วก็ฝากบอก เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของปอปาใหม่ๆนะฮะแนะนำตัวกับน้องแอดมินโอเคนะฮะเนาะก็เผื่อน้องเขาจะจะรู้ว่าเออเป็นนักสะสมคนใหม่ที่เข้ามาร่วมขอแบ่งปันเหรียญปอปาฝากขอบคุณทุกท่านแม้กระทั่งนักสะสมที่อยู่กับปอปานานและที่มาแบ่งปันเหรียญปอปาก็ฝากขอบคุณณโอกาสนี้โอกาสหน้าฟ้าใหม่พบเจอกันคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ